มาค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าโอ้โหถึงกับขนลุกนะคะสำหรับรูปรูปนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทางด้านย่าสุภาพค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าสิว่าจังไดล่ะแอดมินได้เห็นแล้วกะเบิ่งยามใดก็ขนลุกยามนั้นค่ะพี่น้องนะจะเป็นไปได้ยังไงนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะคะกะนี่ล่ะอย่างที่แอดมินได้ขึ้นภาพให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะ FC แฟนคลับเห็นอะไรในรูปรูปนี้ค่ะพี่น้องแล้วจะเห็นเหมือนกันหรือไม่อีหยังวะตินะคะหน้าตาค่ะพี่น้องนะคะหน้าตานะคะขนาดอุ๋งอิ๋งน้องแบบสิว่าจังไดล่ะบ่ได้เป็นหลานแท้ๆของย่าสุภาพเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่ได้เป็นลูกสาวบอสโจแท้ๆนะคะแต่เป็นลูกบุญธรรมจังซี่แหมแต่ทำไมอุ๋งอิ๋งน้องถึงหน้าคล้ายย่าสุภาพขนาดนี้นะคะจากที่แอดมินได้ขึ้นรูปให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งกันค่ะพี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่าเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นแอดมินเคยได้ไปเบิ่งรูปรูปหนึ่งของคุณย่าสุภาพค่ะพี่น้องซึ่งก็เป็นรูปตั้งแต่โดนแล้วล่ะสมัยที่เพิ่นแบบขึ้นเป็นหมอลำนะคะสมัยที่เพิ่นแบบกำลังเป็นสาวจังซี่แหมนะคะนี่ล่ะเพิ่นได้มีการมัดผมนะคะรวบผมการแต่งตัวเป็นหมอลำก็ต้องมีการมัดผมขึ้นจังซี่แม่นบ่คะพี่น้องแล้วสำหรับการมัดผมขึ้นแล้วก็สมัยเพิ่นเป็นสาวโอ้โหยิ่งเอามาเทียบกับอุ๋งอิ๋งเอามาเทียบกันกับรูปอุ๋งอิ๋งว่าแม่นผู้เดียวกันเอาโลดค่ะพี่น้องนะคะจะเป็นไปได้ยังไงนะคะสำหรับเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องทุกอย่างวันเวลาเป็นตัวจัดสรรนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะตอนที่บอสโจได้ตัดสินใจรับอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมเรายิ่งอึ้งแล้วนะคะแล้วยิ่งอุ๋งอิ๋งมาหน้าตาคล้ายกับอ่านี่ล่ะไผหลายๆคนบ่ว่าสิเป็นน้องลำแพนจังซี่ย่าสุภาพจังซี่นะคะเฮาแฮ่งขนลุกไปก่อนเก่าแล้วยิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือนะคะหลายคนบอกว่าคันคนที่แบบได้เฮ็ดบุญได้สร้างบุญแล้วก็เคยมีความผูกพันมีความสัมอ่าสิว่าจั่งใดล่ะนะคะตั้งแต่กี้จั่งซี้แหมนะคะเคยผูกพันกันมาก่อนพอในศาสตร์นี้ค่ะพี่น้องพอมาอยู่ร่วมกันมีแต่สิเจริญขึ้นไปหน้านะคะแล้วขนลุกมากๆนะคะเมื่อจะลองคิดภาพไปตามแอดมินค่ะพี่น้องก่อนที่อุ๋งอิ๋งกับบอสโจจะมาเจอกันนะคะสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแอดมินยอมรับเลยนะคะว่าอ่าแอดมินกะบอกว่าตามความจริงเนาะพี่น้องเนาะแอดมินกะบ่บ่ค่อยได้เบิ่งหมอลำตั้งแต่กี้นะคะเพิ่งมาเริ่มเฮ็ด YouTube ประมาณสองปีนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่งมาตัดสินใจทำประมาณสองปีนะคะซึ่งอ่าเฮ็ดโอ้ซื่อๆซะเพิ่งมาเริ่มเฮ็ดตอนที่อุ๋งอิ๋งน้องเข้ามานะคะก็บ่ได้ติดตามค่ะพี่น้องว่าหมอลำวงใดเป็นจั่งใดอิหยังจั่งใดนะคะแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงแอดมินก็ บ่บ่บ่ได้เบิ่งวันเถาะบ่ได้เบิ่งเพราะว่าบ่เป็นคนที่แบบว่ามักเบิ่งหมอลำจั่งซี้แหมก็เลยบ่ได้ติดตามนะคะก็เลยบ่ได้ได้ติดตามนะคะแล้วบัดทีนี้นี่ล่ะหลังจากที่แบบได้มาเฮ็ดข่าวหมอลำก็ได้เรียนรู้ได้เบิ่งติดตามนะคะสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะว่าอะไรยังไงความฮอตความปังเป็นจั่งใดแน่นะคะสำหรับคิวการคิวงานมีหลายบ่จั่งซี้แหมก็ได้เบิ่งได้ติดตามมาหลังจากที่ได้มีการมาเฮ็ดข่าวหมอลำนะคะแล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้องก่อนหน้านั้นอ่าแอดมินก็บ่รู้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นแบบคิวงานหลายคักส่ำใด อันนี้ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าจากที่ได้ยินจากปากศิลปินหลายๆคนในวงสาวน้อยจั่งซี้แหมหลายคนเว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าสำหรับคิวงานไม่ได้เยอะเท่าทุกวันนี้ไม่ได้เยอะเท่าปัจจุบันเอิ้นว่าบ่ได้บูมเท่าซุมื้อนี้หลังจากที่อุ๋งอิ๋งเข้ามาเอิ้นว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะคะนี่คือคำเว้าของศิลปินหลายท่านหลายคนที่เพิ่นได้มีการออกมาเว้าซึ่งก็หมายความว่าก่อนที่บอสโจกับอุ๋งอิ๋งจะมาเจอกันสาวน้อยคิวงานก็บ่ได้หลายแต่ว่าก็มีเรื่อยๆนะคะบ่ได้บูมคักปานนี้ส่วนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอิ้นว่าก็ใช้ชีวิตแบบลำบากเนาะก็อ่านี่ล่ะไปร้องเพลงตามตลาดนัดตามหั้นตามนี้ว่าไผสิจ้างไปร้องไสน้องก็ไปร้องเบิดค่ะพี่น้องเพื่อที่จะมีเงินเข้ามาภายในครอบครัวเอิ้นว่าก็ใช้ชีวิตลำบากเอิ้นว่าต่างคนก็ต่างแบบบ่บ่ได้บูมมันเถาะบ่ได้บูมนะคะแต่เรียกได้ว่าวันเวลาเป็นตัวจัดสรรค่ะพี่น้องหลังจากที่บอสโจกับอุ๋งอิ๋งได้มาพ้อกันนะคะวินาทีที่ได้เจอกันอุ๋งอิ๋งเอิ้นบอสโจว่าพ่อบอสโจอึ้งเลยค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าใช้คำว่าอึ้งอุ๋งอิ๋งเรียกว่าพ่อตั้งแต่แรกเห็นบอสโจนี่โอ้โหตัดสินใจรับอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงตั้งแต่ที่อุ๋งอิ๋งเอิ้นว่าพ่อเลยล่ะนะคะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าแล้วก็ได้มีการถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งลงในโซเชียลนะคะแล้วก็คนก็แบบเข้ามาดูเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเอิ้นว่าวันเวลาเป็นตัวจัดสรรแล้วก็หลายๆคนก็มองว่าอุ๋งอิ๋งแบบเป็นตาฮักนะคะหน้าตาใสซื่อจั่งซี้แหมอยากให้บอสโจรับเข้ามาอยู่ในวงแล้วบอสโจก็ได้รับเข้ามาอยู่ในวงจริงๆหลังจากที่บอสโจได้รับเข้ามาในวงอะไรจะเกิดขึ้นนะคะบ่รู้ล่ะว่าอิหยังจั่งใดบอสโจเพิ่นจั่งได้ติดได้ตัดสินใจรับอุ๋งอิ๋งเข้ามาเป็นลูกบุญธรรมค่ะพี่น้องนะคะถือว่าสุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะถือว่าสุดยอดมากๆนะคะแล้วก็สำหรับอ่าทางด้านแม่นุชนะคะซอนุชนี่ล่ะเพิ่นก็ได้มีการเว้าอยู่อ่านะคะว่าอุ๋งอิ๋งนี่ฝากท้องแม่หน่อยมาเกิดนะคะได้มีการเทียบกันระหว่างหน้าลำแพนกับหน้าอุ๋งอิ๋งหน้าคล้ายกันมากๆหน้าเหมือนกันมากนะคะโอ้โหถือว่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะ เอฟ ซี แฟนคลับเห็นอะไรในรูปรูปนี้เนาะพี่น้องเนาะเห็นอะไรในรูปรูปนี้หน้าคือกันอีหลีเด้อค่ะพี่น้องหน้าเหมือนกันมากๆนะคะแล้วสำหรับย่าสุภาพกับปลื้มนะคะภูมิใจในโตหลานสาวอุ๋งอิ๋งคนนี้บักคักเลยเด้นี่ล่ะได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งบ่อยมากๆนี่ล่ะหลังจากที่ จบงานในวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางด้านย่าสุภาพนี่กะได้เห็นว่าหลานสาวกะเมื่อยวันเถาะ แบบมาตั้งแต่เช้าจนแบบเตยล่าอุ๋งอิ๋งจั่งกลับจั่งซี้แหมก็บ่รู้ว่าน้องได้กลับบ่นะคะ แต่ว่าน้องก็แบบมามาร่วมทำบุญนะคะ แบบทำบุญอีกเอาหมู่เจ้าคิดเบิ่งจนย่าสุภาพได้มีการโพสต์ถึงแบบชื่นชมหลานสาวคนนี้มาก ถึงแม้ว่าสิบ่ไหว แต่ว่ากะยังมาช่วยงานคุณย่านะคะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าเอิ้นว่าย่าสุภาพนี่ปลื้มในหลานสาวคนนี้มากๆนะคะนี่นะคะสำหรับย่าสุภาพก็ยังได้มีการออกมาโพสต์อีกนะคะว่าอ่าคุณย่าขอให้หลานสาวเฮงปังๆร่ำรวยไปหน้าสู้ไปนำกันเด้อหลานอุ๋งอิ๋งพันนะพี่น้องก็ถือว่าสุดยอดน่ารักมากๆ คือกันอีหลีเด้อค่ะพี่น้องนะคะ คือกันจริงๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ่ได้เว้าเล่นนะคะแต่พูดจริงๆ เอฟ ซี แฟนคลับนี่หน้าตาเหมือนกันมากนะคะ หลายคนก็ว่าย่าหลานหน้าคือกันคักนะคะ คิดเห็นเหมือนกันเลยค่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะนะคะโอ้โหตอนนี้ยังยังแบบคือกัน ยิ่งไปดูตอนสมัยย่าสุภาพเป็นสาวนี่แฮ่งคือกันบักคักนะบ่แม่นเป็นแฝดกันเอาโลดละนะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนใน เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่หลายคนก็ว่าน่ารักมากๆนะคะหลานหลานอ่าหลานย่าสุภาพนะคะนี่ผู้นี้ก็บอกว่าคุณย่ากับคุณหลานนะคะหน้าคือกันแล้วก็น่ารักเสมอจ้านะคะนี่สุดยอดมากๆเนาะพี่น้องสุดยอดมากๆนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ